สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับคืนนี้ครับท่านผู้ชมณสังเวียนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งสหรัฐอเมริกาครับเรากำลังจะได้รับชมการปะทะกันที่ทั่วโลกต้องจดจำว่าท่านผู้ชมศึกชิงเข็มขัดแชมป์โลกครับท่านผู้ชมครับมาเป็นการพบกันระหว่างครับโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองท่านผู้ชมครับนักชกจากประเทศไทยครับเจอกับโทนี่คาร์ฟนี่ครับผู้มั่นใจมาเต็มเป็นพันครับโอ้โหพันเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมวางกันแบบนั้นนะเขาเดินเข้าสู่สังเวียนด้วยท่าทางที่โอหังและเหนือชั้นนะโอ้โหท่านผู้ชม มานี่ฮะเดี๋ยวได้ รู้กันครับคืนนี้
Well, if you went by physique alone, you'd give this fight to Tony Carr.
ใครจะ แน่กว่ากันครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับโทนี่คาฮะไม่ได้มาแค่ ความพร้อมกับความมั่นใจ
Yeah, but unfortunately, this isn't bodybuilding, Phil.
ฮะเขามาพร้อมกับความเชื่อที่ ว่าโคบานนี้เป็นของเก่าไปแล้วครับหมดอายุไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหโอ้ โห
Coming into this fight,
โทนี่คานี่หน้าเปลี่ยน
it was one of the reasons why I said he needed to use movement.
สีไปแล้วนะท่านผู้ชมโอ้ โหด้วยความเจ็บปวดทันที ครับ
You know, there's been one fighter that has been very successful
มา โอ้โหโคบานแกอัดเต็มเต็มนะท่อนขาของแกท่านผู้ชมแทบหัก
fighting the, the Thai champions and the Thai fighters.
ครับโอ้โห
That has been Peter Sugarfoot Cunningham, Phil, who we've had the opportunity to see,
นี่ครับ เดี๋ยวมาต่อครับท่าน ผู้ชม ไหวไหมครับไหว อยู่แล้วครับโทนี่คามาตอนแรกมาความมั่นใจเหลือเกินครับ
you know, in, in, in fights past,
นี่ครับพี่เลี้ยงเขาไปนวดขาดูจังหวะภาพช้านะท่านผู้ชม
because of his movement and his quickness, and he's utilized the ring,
โอ้โหยก ที่สองเท่านั้นครับ
not staying in one place. Good body shot by Tony Carr, but then the counter by Coban right to the thigh.
อีจังหวะ จิ้มสายลำตัวโดนเตะ ขาแล้วนี่ถึงกับสตันนะท่านผู้ชม นี่คือความแตกต่างนะครับระหว่าง ความมั่นใจกับความ
Carr comes back with a front kick to the body.
จริงจังครับท่านผู้ชมโคบานกำลังส่ง สัญญาณว่าสังเวียนนี้
Coban counters with a straight left
ไม่ใช่ที่ สำหรับการแสดงครับโอ้โหวางกันแบบนั้นท่านผู้ชมมาเขาเตะ
to the head of Tony Carr.
เพื่อทำลายนะไม่ใช่แค่
There were nice body shot right with the shin,
สะกิดครับโอ้โห ก็รอแบบ นี้โอ้โหใคร
land right to the body, and Coban counters.
ไปยืนทนอยู่ได้ครับ
So that's that part of the round that I seen as tit for tat.
นี่ฮะ จังหวะโทนี่คาถึงกับหยุดคิดชะงักไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห
And watch this left foot by Coban.
สับไปที่ต้นขาขวาของโทนี่คานะถึง กับสะดุ้งฮะ
I mean, he delivered. And don't you dare go away.
มาต่อเกมมัน
This one may not last much longer.
ยกยกที่สามท่านผู้ ชมยกสุดท้ายฮะ
Coban in the red and white stripes.
มาครับโทนี่คาจะแก้เกมมารูปแบบไหนท่านท่านผู้ชม ดูนะ ครับเดิน
Boy, the right leg of Carr is
เข้าหาจะแทกขวาไปหนึ่งทีครับ
a mess.
แทกขวาต่อยซ้ายตามมาจังหวะนี้โอ้โหมา เดินมาฮะโทนี่คาแยบขวาไปหนึ่งสองทีครับตบด้วยขวา ดูครับขาเริ่มมีตำหนิท่านผู้ชม แต่เอายืนขาขวาที่มี
The only knockdown in this fight came at the end of round two.
ตำหนิยืนออกมาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โหโดนย้ำซ้ำแน่นอนครับอีจังหวะ
Oh, spinning back kick
back kick เข้าไประวังฮะโอ้โห
And, and that
almost landed.
เต็มพุงนี่มีหงายท้อง
landed, it did land. It looked like it landed with the heel of the foot.
โอ้โหจังหวะ back kick ดอกตะกี้ของโทนี่
It snuck in there.
คาท่านผู้ชมเตะซ้ายหนึ่งทีครับแม่โทนี่คา
And Coban just drops Carr, grabs that leg.
อูจับเตะ พยายามจะดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งครับโอ้โห
But that grabbing on the leg is actually illegal.
มา เป็นไงฮะท่านผู้ชม ภูมาความ มั่นใจเหลือเกินครับโท
But uh, nobody really said anything about it.
นี่คาคนนี้
So why should I, Phil?
เนี่ยโคบานไม่สนไม่เล่นด้วยนะครับจริงจังเหลือเกินครับเดินบทเดินบี้ตบขวาหนึ่งที
Yeah, good point.
Attempted
ตบซ้ายตบซ้ายครับตบขวาเอามาเป็นชุดเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้โห
series of attempted uh, series of hand punches there.
จังหวะนี้คืนไป หนึ่งชุดครับมาของเรานะฮะคืนไป หนึ่งชุดกันท่านผู้
Nice shots, nice straight, crisp punches
ชมมา เดินเข้ามาครับ
from Coban.
เตะ โอ้โหเตะซ้าย
And down goes Carr again.
อุ้ยเอาโอ้โหดอกนี้ สะดุ้งท่านผู้ชมโอ้โห
You know, Phil, you asked how long can he take
ล่วงฮะโทนี่คา ไหวไหมครับท่านผู้ชม
those leg kicks, and I think he just answered your question, Phil.
โอ้ โห โดนที่ เก่าที่โอ้โห
As you see the towel come flying in right now from his corner, that's it.
โยนผ้ามาแล้วครับ ไม่ไหวจริงฮะโอ้ ยฮะ
It's over.
จบเกมฮะท่านผู้ชมโอ้โห
Look at his back.